أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญ และความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริงได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างรายการเราในสมชื่อจริงๆท่านพี่น้อง เป็นรายการที่แสวงหาความจริงแล้วก็เอาความแตกต่างแล้วก็ว่ายอยู่ในความแตกต่างแล้วเราก็ต้องหาว่าในความแตกต่างในความจริงมันอยู่ตรงไหนท่านพี่น้อง ครั้งที่แล้วอาจารย์อามีนได้พูดเกี่ยวกับชีอะห์ผมก็ได้พูดก็ได้ชี้แจงนะครับท่านพี่น้องครับผมถามท่านพี่น้องนะ ว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่มา ทำลาย การเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่หรือเป็นศาสนาที่มาทำให้อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่มากขึ้นไปกว่าเก่าท่านพี่น้องตอบได้ไหม ถามอีกทีนะศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ สนับสนุนกระตุ้น ให้คนเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ หรือเป็นศาสนาที่มาทำลายการที่คนหนึ่งจะเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่แน่นอนพี่น้องตอบได้ อิสลามเป็นศาสนาที่จะมา suppress มากดอารมณ์มนุษย์ทั้งหลายไม่ให้เอาอารมณ์ตัวเองมาเป็นใหญ่แต่ให้เอาใครมาเป็นใหญ่ให้เอาอัลลอฮ์ ให้เอารอซูลเอากุรอานเอาหะดีษ มาเป็นใหญ่ตามแนวทางสลัฟอย่าปรุงศาสนาเอาเองอย่าปรุงกุรอานปรุงหะดีษเอง เอากุรอานเอาหะดีษ ตามแนวทางตามความเข้าใจของสลัฟมาเป็นใหญ่ ท่านพี่น้องเข้าใจผมไหมว่าเอากุรอานเอาหะดีษตามแนวทางตามความเข้าใจของสลัฟมาเป็นใหญ่หมายความว่าในเรื่องนี้สลัฟให้เราใช้อารมณ์อย่างไร เราต้องเอาสลัฟมาเป็นใหญ่เหนืออารมณ์เราเราไม่อยากจะใช้อารมณ์รุนแรงเลยแต่สลัฟบอกให้ต้องใช้ เราต้องเอาสลัฟมาเหนืออารมณ์เราไม่ใช่เอาอารมณ์เราอยู่เหนือสลัฟ ในเรื่องนี้สลัฟบอกต้องพูดให้ชัด ไม่ใช่พูดแต่สูตรนบีแต่ไม่บอกว่าบิดอะห์ด้วย การกินบุญคนตายไม่มีสูตรนบีต้องตามสลัฟต้องพูดด้วยมันคือบิดอะห์
สูตรนรก
ต้องพูดด้วยมันคือบิดอะห์ ไม่ใช่สูตรนบีอย่างเดียวพูดแต่สูตรนบีอย่างนี้ไม่มีนบีไม่ทำไม่ใช่แนวทางไม่ใช่สูตรสลัฟถ้าอ้างสูตรนบีผมอ้างสูตรสลัฟเพราะสลัฟเข้าใจนบีดีกว่าท่านอีก เพราะฉะนั้นให้ ยึดมั่นแนวทางสลัฟให้สลัฟเนี่ยอยู่เหนืออารมณ์ตัวเองอารมณ์มันอยากจะเป็นอย่างนี้แต่สลัฟเขาเป็นอะไรอย่างนี้เพราะสลัฟเขาได้รับการรับรองจากอัลลอฮ์จากนบีมาแล้วอารมณ์เราต้องปรับให้เข้ากับอารมณ์ของสลัฟในกรณีที่เราจะพูดในเรื่องต่างๆอย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่นะครับเพราะอันนี้เราตักเตือนกันอัดดีนุนนะซีฮะเราตักเตือนกันเรากระตุ้นกันบางทีเราต้องใช้เสียงที่ดังเพราะศาสนาก็อนุญาตบางทีเราต้องกระตุ้นนะครับบางทีเราก็พูดนอบน้อมแต่เรื่องที่เรากระตุ้นเนี่ยเหมือนคุตบะห์วันศุกร์อาจารย์อามีนทำไมคุตบะห์วันศุกร์ท่านนบีจึงพูดหน้าแดงพูดแบบโอ้โหถ้าท่านพี่น้องไปดูสุนนะพูดแบบกระตุ้นปลุกเรา ไม่ให้คนหลับ เพราะอะไรเพราะวันศุกร์เป็นวันที่สำคัญผมถึงบอกในตอนที่แล้วถ้าท่านพี่น้องได้ดูรายการเรา ถ้า ทุกมัสยิดจุฬาราชมนตรีออกคำสั่งทุกมัสยิดให้คุตบะห์เกี่ยวกับชีอะห์ว่าชีอะห์ไม่ใช่แนวทางที่อยู่ในอะลิสซุนนะห์เป็นแนวทางที่หลงผิดอย่าหลงไปเชื่อ ถ้าจุฬาราชมนตรีออกจดหมายทุกมัสยิดและให้พูดเกี่ยวกับชีอะห์รับรองชีอะห์อยู่ไม่ถูกนี่คือเคล็ดลับเทคนิคที่อัลลอฮ์ให้วันศุกร์มาแต่วันศุกร์ถูกกลับใช้ไปคุตบะห์เรื่องอะไรกันท่านพี่น้อง ในยามที่จะต้องปกป้องอิสลาม ต้องให้ความสำคัญกับการปกป้องอิสลามก่อน ไม่ใช่ไปสอนเรื่องความดีอันนั้นสอนได้ แต่ปกป้องอิสลามอาจจะให้สัก10 นาทีและหลังจากนั้นค่อยพูดเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นสามารถที่จะทำไปในขนาดเดียวกันได้ พี่น้องพูดเรื่องชีอะห์15 นาทีแรก
อืม
หลังจากนั้น15 นาทีหลังจะพูดเรื่องอะไรที่เตรียมมาก็เชิญตามสบายเชิญตามสบายก็ทำได้ กลุ่มปฏิเสธหะดีษไม่เอาหะดีษเอาแต่กุรอานทิ้งหะดีษหมดเลยเอาแต่กุรอานอย่างเดียวก็มีแล้ว ถ้าพี่น้องก็พูดในคุตบะห์ถ้าพี่น้องมีกลุ่มบิดเบือนไม่เอาหะดีษเอาแต่กุรอานเกิดขึ้นแล้วพี่น้องต้องระวังตัวไว้ด้วยถ้า จุฬาราชมนตรีเนี่ยนะบอก หูตาสว่างหูตาไวว่ามีกลุ่มหลักบิดเบือนอะไรบ้างอยู่ในสังคมเนี่ยแล้วออกคำสั่งออกจดหมายไปให้คอเตบทุกมัสยิดพูดตามนั้นพูดให้คนระวัง perfect แต่นี่คือแนวทางสลัฟไง
อืม
แต่ถ้าไม่เอาแนวทางสลัฟท่านพี่น้องก็ทำใจเอาไว้ท่านพี่น้องก็จะเห็นความตกต่ำของมุสลิมอิหม่ามมาลิกบอกว่ายังไง ประชาชาติอิสลามจะไม่ดีขึ้น จนกว่าเขาจะกลับไปสู่แนวทางที่มีมาก่อนหน้านี้ นี่คืออิหม่ามมาลิกซึ่งอยู่ในยุคสลัฟเองพูดอย่างนี้คนในยุคสลัฟเป็นหัวหน้ามัซฮับเองเนี่ย แต่ยังพูดให้ไปตามคนก่อนหน้านี้แล้วเราไหลพ้นยุคสลัฟมาเป็นพันปีแล้ว พี่น้อง อิหม่ามมาลิกอยู่ในยุคสลัฟกลับพูดว่าประชาชาติกิจการงานของอิสลามจะไม่มีทางดีขึ้นนอกจากจะกลับไปหาคนก่อนหน้านี้ทั้งที่ตัวคนพูดก็อยู่ในยุคสลัฟและเป็นอิหมัมเป็นระดับหัวหน้ามัซฮับด้วยแล้วเราพ้นสลัฟมาเป็นพันปีแล้วพี่น้อง แล้วเรายิ่งไม่ต้องกลับไปหาสลัฟยิ่งเป็นคนใหญ่อย่างนั้นหรือยิ่งต้องรีบกลับไปอย่างนั้นหรือ แต่เราไม่กลับก็เป็นอย่างนี้ท่านพี่น้องตกต่ำอยู่อย่างนี้แหละอาจารย์อามีนเชิญพบท่านพี่น้อง
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์
อาจารย์ชะรีฟเราได้พูดถึงพิษภัยของชีอะห์ คือไม่ได้พูดในแง่วิชาการนะ
อืม
ในแง่เนื้อหารายละเอียดแต่เราพูดถึงการทำงานการเผยแพร่ของพวกเขาในสังคมไทย
ครับ อืม
อาจารย์ชริฟนิดหนึ่งว่า
ครับ
ยังไม่จบนะเรื่องชีอะห์นี่ยังไม่จบ
อืม
คือต้องแฉแผนของชีอะห์ในไทย
ครับ
ว่ามันจะเอาอะไรมันจะทำอะไร อาจารย์ชริฟผมจะเล่าอะไรให้ฟังว่า
อืม
คือปัญหาก็คือ จะพูดยังไงดีล่ะ
อืม
มันมีคนก็เรียกประเภทบ้าหือ
ยังไงบ้าคืออะไร
คือมันมีณตอนนี้พี่น้องต้องเข้าใจนิดนึงว่ากลุ่มต่างๆต้องการจะใช้อิสลามเป็นทางนำของตัวเองหมด
อืม
แต่ก็หลายกลุ่มก็เอาอิสลามแค่ชื่อ แต่ไม่เอาสลัฟเหมือนที่อาจารย์ชริฟพูด
อืม
ทีนี้มันจะมีอีกประเภทหนึ่งอาจารย์ชริฟ กลุ่มพวกนี้บ้าหือบ้าหือความทันสมัย
ยังไง
บ้าหือความเป็น modernity ความเป็นสมัยใหม่
อืม
ถ้าพูดตามวิชาการตอนนี้เขา postmodern กันแล้วนะถ้ากลุ่มนี้ฟังเข้าใจนะเขาไม่ modernity กันแล้ว
postmodern อ่า เขามาหลังไอ้นั่นกันแล้ว
โอ้ยเขานั่นมันแนวเขาเรียกนั่นแนวเขาเรียกแนวคิดแบบ
พ้นไปแล้ว
สมัยอาณานิคมตอนนี้เขาเป็น
อืม
post colonial แล้ว
อ่า
<laughs> คือมันเงี้ยเขาบอกว่า
ยังไง
คือไอ้คนพวกนี้คือไม่สนใจเรื่องความถูกต้องเรื่อง หลักการเรื่องบิดอะฮ์เรื่องอะไรไม่รวมมุสลิมต้องพัฒนาเศรษฐกิจให้ก้าวหน้าเน้นความสมัยใหม่อย่างเดียวเลย
อืม
นี่ไอ้ประเภทที่เยอะ
ประเภทนี้ก็มี
เพราะฉะนั้นพอประเภทนี้มีขึ้นไอ้พวกนี้ก็จะรวมทุกพวก
เข้าหาด้วยกัน
เข้าหาตัวเองแต่พอเจอของจริงเนี่ยมันไม่รวมพวกนี้
อ่า ยังไงของจริงอะไร
คือมันรวมกับบิดอะฮ์ได้หมดแต่กับอะลิซุนนะห์ไม่รวม
อ๋อ
ไอ้พวก modern อย่างเงี้ยพวกต้องการความเป็นสมัยใหม่
ก็เข้ารวมสลับไม่ได้อยู่แล้ว
รวมหมดกับพวกบิดอะฮ์แต่อะไรรู้ไหมอาจารย์ชริฟสอนว่าการปิดหน้านั้นไม่ใช่หลักการอิสลามเป็นวัฒนธรรมอาหรับ
อืม
ทำไมไม่รวมกับคนปิดหน้าบ้างทำไมคนปิดหน้าไม่ใช่มุสลิม
เออ
ทำไมคนที่มีทัศนะว่าปิดหน้าเป็นซุนนะห์เป็นวาญิบไม่ใช่มุสลิมซอฮาบะห์อิบนุอับบาสทำไมไม่รวม
อืม
นี่พวกที่หนึ่ง
ครับ
นี่พวกที่หนึ่งอ่ะพวกที่สอง กับรวมหมดกับบิดอะฮ์แต่กับซุนนะห์วิจารณ์พักเดียว
อืม อืม
พอกับซุนนะห์ อาจารย์ซุนนะห์หลายคนที่ลงไปใต้ไปสอนชาวบ้านบอกไอ้นี่บิดอะฮ์ไอ้นี่ไม่ใช่ซุนนะบีนี่บิดอะฮ์ตี เขาว่าไงพูดแต่เรื่องเดิมๆพูดนะเรื่องอิสลามแบบครัวเรือนเมื่อไหร่จะไปอิสลามแบบโอ้มันระดับพัฒนา
อืม
เนี่ย รู้ไหมกลุ่มไหนออกชื่อนะไหม
อืมได้
อิควานมุสลิมูนในไทยใครเป็นก็รับไป
อาจารย์ยาเสพติดเนี่ย รณรงค์ให้เลิกยาเสพติดให้ทำลายยาเสพติดมากี่ปีแล้วประเทศไทย
ก็ไม่รู้กี่ปีแล้วหลายปีแล้ว
แล้วปัจจุบันยังทำอยู่ไหม
ก็ต้องทำ
อ้าวแล้วทำทำไมอ่ะพูดกันมานานแล้วหยุดสักทีสิ
คืออาจารย์เชอริฟแนว
อันนี้ก็เหมือนกันนะ
ผมจะบอกโยงเข้าเรื่องชีอะห์นะ แนวทางอิควานเนี่ยอิควานุลมุสลิมูนที่มีฮัสซันบันนาเป็นผู้นำเนี่ย
อืม
อุลามะซาอุดี ใครไม่จบซาอุดีไม่ต้องพูดก่อน
<laughs>
เอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อน
อ้าวซาอุดี
เอาคนที่จบซาอุดีนี่แหละผมถามสั้นๆนะ
อ่า
บรรดานักวิชาการที่จบซาอุดี
อืม
เชคอับดุลอาซิซบินบาสเชค
อุซัยมีน
ซอเลห์อัลอุซัยมีน
อ่า
เชคมุกบิลบิลฮาดีเชครอบีอะมัดคอลี
อ่า
หลายต่อหลายคน
เชคนัจมี
เชคอันนัจมี
อ่า
ใครอีกอะเชคอิบราฮิมอัลเชค
อ่าทำไม
ใช่ไหมเชคอับดุลอาซิซอัลเชค
อ่า
หลายต่อหลายคนกิบารอุลามะนี่ผมไม่ได้จบซาอุดีนะผมมาจาก
อ่า รอฮิมะฮุลลอฮ์ฮะฟิซะฮุมุลลอฮ์
เชค มุฮซินบินอับบาส
อ่า
ใครต่อใครหลายคนพูดยังไงถึงอิควาน
พูดยังไง
พูดยังไง
อ่า
เป็นกลุ่ม ที่มีมันฮัจมีแนวทางการทำงานอิสลาม
ข้อสองข้อสอง
ข้อสองเป็นกลุ่มที่มีมันฮัจมีการทำงานอิสลามผิดไปจากหลักการของอะลีซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์
อะกีดะห์ก็ผิดจริงๆอ่ะ
ใช่อะกีดะห์ก็ผิด
อะกีดะห์ก็ไม่สลับ
แต่ว่าเรื่องอะกีดะห์เขาไม่ค่อยเผยเราก็จะไม่เห็นแต่เรื่องการทำงานเขาผิด
อ่า
คนพวกนี้พยายามจะรวมมุสลิมให้มาต่อสู้กับวัฒนธรรมฝรั่งสร้างความเจริญสร้างโรงเรียนสร้างนู่นสร้างนี่
อืม
แต่ความเน่าก็คือไม่ยอมพูดความจริงว่าอะไรคือสุนนะอะไรไม่ใช่สุนนะอะไรคืออิสลามอะไรคือแนวทางหลงผิดไม่พูดพูดไม่ได้ เชคบินบาซจะบอกไอ้พวกนี้ตะมูรูนะบิลมะรูฟอย่างเดียว ลาตันเฮานะอานิลมุนกัร
นี่ใครพูด
เชคบินบาสพูด
โอ้โห
เรียกร้องสู่ความดีอย่างเดียวครับมาช่วยเดี๋ยวไม่ได้ เขากราบกูโบไม่ได้
คือท่านพี่น้องเราต้องขอบคุณอุลามะซาอุดีนะ คือถ้าผมกับอาจารย์อามีนไม่มีแบบอย่างอุลามะซาอุดีเป็นแบบอย่างเลยนะเราคงไม่กล้าพูดอะไรมากมายเพราะ
แต่คนไปเรียนซาอุดีไปเอาแบบจากอียิปต์ไปเอาแบบจากเยเมนไปเอาจากพวกอะไรก็ไม่รู้
คนจบซาอุดีนะ
พวกกูบงกูโบอยู่แถวนั้นไปเอามา
คือพี่น้องอัลลอฮ์ให้นะอุลามะซาอุดีเนี่ย
มันไปเรียนซาอุดีทำไม
อุลามะซาอุดีเนี่ยอย่างเชคมิมบาสเชคซอเลฮ์อุซัยมีนเชคอันนัจมีเชครอเบียมัตคอลีรอฮิมะฮุลลอฮ์ฮะฟิซะฮุมุลลอฮ์คือ
ใช่ อีกท่านหนึ่งมูฮัมหมัดนาซิรุดดีนอัลบานี
เดี๋ยวนี้ อัลบานี ดำเนินแนวทางของเชคมุฮัมมัดอิบนีอับดุลวะฮาบซึ่งเป็นมุญัดดิดเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์สัญญาว่าอัลลอฮ์ส่งมาเป็นผู้ฟื้นฟูอิสลาม บรรดาบุคคลเหล่านี้เนี่ยดำเนินแนวทางแนวดำเนิน ตามแนวสลัฟ และก็ดำเนินตามแนวทางของเชคมุฮัมมัดอิบนีอับดุลวะฮาบซึ่งท่านก็เดินแนวทางสลัฟเหมือนกันเพราะฉะนั้นกลุ่มบิดเบือนกลุ่มไหนทั่วโลกมาเนี่ยนะ
เกลียดพวกเนี้ย จะเกลียดพวกเนี้ย
ไม่พ้นอุลามะซาอุดีจัดการหมดเรากับเป็นหนี้บุญคุณของอุลามะซาอุดีต้องเอาคำพูดเขายืม
อาจารย์ชริฟ
มาพูด
รู้ไหมเชคบินบาสถูกเรียกนะเรียกว่าบาโปะวะบี คือบาโปะคือตัวพ่อวะบีตัวพ่อ
อ๋อใคร
เนี่ย เชคบินบาสถูกเรียก ถูกพวกบิดอะฮ์เรียก วะบีตัวพ่อ
โอ้โห
นั่นแหละสาบตาบอดเชคบินบาสตาบอด
ตาบอด
ฮัลโหลสาบแช่งตามันเลยบอดให้มันปิด
ใครพูดใครพูด ใครพูด
อุลามะชัยรอที่มาเลเซียผมดูคลิปวิดีโอมา
อ๋อซอฮาบะห์คนหนึ่งที่อาซานเป็นประจำก็ตาบอดเลยอิบนีอุมีมักตูมอ่ะ
คืออาจารย์ชริฟอ่ะเดี๋ยวเข้าประเด็นมันเงี้ย
ใช่ไหม
พวกอิควาน
อ่า
ฮัสซันบันนาก็มีแนวทางเป็นพี่น้องกับชีอะห์ ฮัสซันบันนานะตัวฮัสซันบันนานะ
เนี่ยเป็นหัวหน้าอิควาน
กับชีอะห์ก็ร่วมมือกัน เรื่องนี้เชคโรเบียมัรคอลีก็ได้เขียนไว้ไปหาอ่านเอาเองหนังสือแกเรื่องนี้รายละเอียดมี
เชคอันนัจมีเขียน
ทีนี้ยังไม่พอ พวกอิควานในไทย เดี๋ยวจะให้พูดนะ กอรดอวีเนี่ยก่อนหน้าที่จะมากลับลำช่วงไม่กี่วันนี่แหละที่สั่งให้มาต่อสู้กับชีอะห์เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก่อนหน้านี้กับชีอะห์ก็เอาหมด
สมานฉันท์
สมานฉันท์หมดสมานฉันท์ แต่กลับลำเนี่ย
ทิ้งแนวทางสลัฟ
ผมไม่ทราบว่ากลับลำเพราะอะไรแต่ก็ดีแล้วกลับลำมาแต่ลูกหาบที่เหลือยังไม่ยอมกลับ ยังไปคว้ายังไปอะไรกับชีอะห์ พวกอิควานในไทยเนี่ยโดยพื้นเพอิควานในไทยจะเป็นซุนนะห์
อืม
แต่ว่าไปรับการทำงาน
สุนนะข้อไหนสุนนะข้อไหน
คือหมายถึงว่าซุนนะห์แบบเรื่องอะกีดะห์เรื่องอิบาดะห์เนี่ย
ภา คปฏิบัติ
ภาคปฏิบัติ
ภาคปฏิบัติ
เพราะว่าจบซาอุดี อิควานในไทยนี่แปลกนะหลายท่านจบซาอุดีแต่กลับมาเป็นอิควาน
อ๋อ โอ้เดี๋ยวอาจารย์อิควานอันมุสลิมูน
ในไทยเนี่ยที่เดินตามนโยบายอิควานเนี่ย
ก็คืออะกีดะห์สลัฟ
ใช่
เอาที่อันที่เอาจะว่ากันนะอะกีดะห์เอาสลัฟเราให้เครดิตแล้วก็ฟิกภาคปฏิบัติ
อะกีดะห์สลัฟใช่ ให้เครดิตฟิก ก็ตามซุนนะห์
แล้วข้อสองอ่ะ
แต่มันฮัด อิควานมุสลิมูน
ไม่ใช่สลัฟ
ไม่ใช่สลัฟ
อันนี้สิ่งที่อุลามะซาอุดีเองได้บอกไว้
คือในไทยเนี่ยที่ผมเห็นพฤติกรรมเลยนะจะเป็นอย่างนี้
อืม
คือจะไปรับเอาอิควานมาแล้วก็จะมาขัดขวางมูริดที่มาเสนอาจารย์มูริดอะไรอิสลามมีแต่บโดโอมีอยู่คำเดียว
อ่า
อะไรอาจารย์ฟาริดเฟนดีริโดอะไรเนี่ยเขาก็จะพูดกันแนะกันแหน
อ่า อืม
ทั้งที่นักผู้รู้เหล่านี้เป็นคนที่ต่อสู้ซุนนะห์มาตลอด
อืม
เชคริโดซามาดีเนี่ยถูกบอยคอตไม่ให้ลงไปบรรยาย3จังหวัดภาคใต้
อ๋อ
เพราะที่นั่นอิควานเยอะบ้านผมมียะลาเนี่ยอิควานเยอะผมกลับบ้านบรรยายไม่ได้ยะลา
อืมอืม แต่ก็บรรยายนะเช็คนี่เราไปกุลิยะอะไร
หลังๆมาดีขึ้นแต่ว่าปัญหาก็คือ
อ่า
อิควานในไทยเนี่ยจะเป็นซุนนะห์แต่ก็จะไม่ดำเนินนโยบายแบบมาต่อสู้กับบิดอะห์เพราะไปอิงทางนี้เรื่องชีอะห์เขาก็จะเงียบๆหน่อย
อืม อืม
ทีนี้มันจะมีไอ้พวกไปเกาะอิควานอีก
อืม
ไปเกาะอาจารย์ชริฟผมจะพูดเลยต้องรับผิดชอบนะ
ใครรับผิดชอบ
ผมออกชื่อได้ไหมสถาบัน
ทำไมอ่ะรับผิดชอบอะไร
อาจารย์ชริฟเมื่อ ประมาณ กี่เดือนแล้วล่ะ
ทำไม
น่าจะสักพักแล้วแหละ
มีอะไรเกิดขึ้น
มหาลัยที่ ยะลา
อืมอ้าวว่าไป
เขาจัดงานเพื่อต้องการจะรวมมุสลิมหลายกลุ่มมาเจอหน้ากัน
อืม
อาจารย์ชริฟแปลกไหมมีอยู่กลุ่มเดียวไม่ให้พูดบนเวที
อืม
กลุ่มพวกเรา
อ่าอ่า
กลุ่มซาบีกูลพวกเราพูดไม่ได้
อ่า
ไม่พูดให้ไปร่วมอย่างเดียวห้ามพูดแต่กลุ่มอื่นพูดได้หมดแต่ในวันนั้นมี
อ่า
คนคนหนึ่งพูดบนเวที
ว่า
จะไปต่อสู้กับชีอะห์ทำไมเราต้องเป็นอุมมะตุนวาฮิดะห์
เป็นอะไรประชาชาติเดียวกัน
เป็นประชาชาติเดียวกัน
โอ้นี่ไม่เอาสลัฟเอาเนี่ยเอากุรอานมาปรุงเองพี่น้องเนี่ยผมบอกอีกแล้วเห็นไหม
นะ
ยกกุรอานมาอุมมาตาวาให้นะเอานี่กุรอานนะเอามาแล้วมาปรุงสูตรเอง
ใช่
นี่ปรุงเองมันก็มั่วเลยอาจารย์มั่วเองดิ
ต้องรับผิดชอบใช่เนี่ยนี่ก็อีกประเภทหนึ่งเพราะมันติดเชื้อจากหัวหน้าเดิมคือฮัสซันบันนาไง
โอ้โห
คือไปอิงกับชีอะห์ไง
อ๋อ อืม
ใช่ไหม
ไม่รู้จะว่ายังไง
แต่พวกนี้เวลาเราตีฮัสซันบันนาเนี่ยติงฮัสซันบันนาเนี่ยโอ้โหเดือดร้อน
เดือดร้อนใช่ไหม
ร้อนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ทั้งที่ศาสนาไม่ใช่สลัฟเลยห่างกัน
ใช่ไม่ใช่สลับเดือดร้อนและที่เราติงเราก็ติงด้วยความเป็นธรรมเพราะท่านผิดพลาดจริง
เราติงด้วยหลักฐาน
ใช่ด้วยหลักฐานบนความเป็นธรรมคือท่านผิดพลาดจริง
อืม
อุลามะซาอุดีพูดผมไม่ได้พูดงานวิจัยก็เยอะแยะ
ใช่ คืออาจารย์เราเนี่ยไม่ใช่อุลามะเราพูดอะไรเราบอกเราเป็นหนี้บุญคุณผมใช้คำถูกไหมหนี้บุญคุณ
ใช่ ครับ
กับบรรดาเชคมิมบาเชคใหญ่ๆกิบาร์อุลามะทั้งหลายที่ยืนหยัดในแนวทางสลัฟที่อยู่ในซาอุดี
ใช่
ซึ่งนักศึกษาก็เห็นด้วยกับบรรดาอุลามะเหล่านี้
เดี๋ยวนี้พอมันกลายเป็นว่าแนวทางอิควานเนี่ยเอาแนวทางการทำงานศาสนาไปมองเรื่องดุนยาอย่างเดียว เราต้องสร้างโรงเรียนต้องสร้างนู่นสร้างนี่ในเชิงแบบพัฒนาสังคมชีอะห์ก็เข้าไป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 
ชีอะห์ไม่สน
ชีอะห์ไม่สน
อะกีดะห์อะกีดะห์ดึง
อะกีดะห์อะกีดะห์ดึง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  ชีอะห์เข้าไปก็ไม่สนใจอะไรเพราะว่าโดยจิตวิญญาณของเขาไม่ต้องการต่อสู้ไง
เขาไม่ปกป้องแนวทางสลัฟ
เนี่ยนี่คือปัญหา
เราพูดถูกไหมเขาไม่ปกป้องแนวทางสลัฟ
ก็คงจะอย่างนั้น
ไม่งั้นอุลามะซาอุดีคงไม่บอกหรอก
ใช่
เขาทำงานผิดพลาดไม่ใช่แนวทางสลัฟ
ใช่
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องคือเนี่ย
นิดหนึ่งจะชริฟยังไม่พอ
เอาอีกเอา
อิควานเนี่ยจะชื่นชอบบรรดาด็อกเตอร์ทั้งหลายที่เราบ่นมาหลายวันนะ ว่าเป็นด็อกเตอร์ที่ไปอยู่กับชีอะห์เนี่ย
อย่างนั้น
อิควานทั้งหลายเวลาจัดงานจะเชิญด็อกเตอร์ไปเดินด็อกเตอร์ตัวนั้นไปบรรยาย
เนี่ย ชัดเจนแนวทางไม่ใช่สลัฟแน่ถ้าเป็นอย่างนี้
มหาลัยผมอาจารย์ชริฟสมัยตอนเรียนอยู่มอ.ปัตตานีตอนนั้น ลิเบียกำลังเดือดใช่ไหมก่อนที่กัดดาฟีจะถูกไปเชิญด็อกเตอร์คนนึงที่อิงอะชีอะห์มาบรรยายโอ้โห ด็อกเตอร์ที่จบจากต่างประเทศทั้งหลาย จบจากซาอุดีจะไปยืนต้อนรับโอ้ให้เกียรติอย่างเงี้ย เนี่ย
เนี่ยเอาละท่านพี่น้องเบอร์อาจารย์อามีนขึ้นหน้าจอนะท่านพี่น้องท่านใดเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมในการถกหรือจะติงจะว่าจะด่าจะประณามอาจารย์อามีนอะไรกันแต่ต้องมีเหตุผลนะ ด้วยหลักฐานและเหตุผลตรรกะหลักฐานตรรกะเหตุผลคุยกันด้วยหลักฐานอย่าใช้อารมณ์คุยกันพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่อาจารย์อามีนพูดผิดตรงไหนตามหลักฐานตามหลักการใช้เหตุผลที่ถูกต้องนะครับเพราะเราเน้นเสมอว่าให้ท่านพี่น้องสังปัญหาที่มันเกิดทั้งหมดเนี่ยเกิดมาจากการไม่เอาแนวทางสลัฟตั้งแต่ต้น มันก็เลยเพี้ยนไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนบีจึงบอกไงคอยรุนนาสกอรนี มนุษย์ยุคที่ดีที่สุดในยุคของฉันซุมมัลลาซีนายาลูนะฮุมหลังจากนั้นคือยุคถัดไปซุมมัลลาซีนายาลูนะฮุมหลังจากนั้นคือยุคถัดไปท่านนบีให้3ยุคนี่แหละ300ปีแรกนับจากท่านนบีไปเนี่ยเขาเรียกยุคสลัฟ
อาจารย์ชริฟก่อนจะจบผมจะยกคำพูดสลัฟที่เราบอกว่าเราจะพูดมาตั้งนาน สลัฟได้บอกไว้ว่าอย่างน้อยที่สุด 6-7 พวกที่จะเอ่ยต่อไปนี้ให้ระวังให้ดี
ใครพูด
พวกนี้เป็นศัตรูกับอะลีซุนนะห์
ใครพูด
สลัฟพูด
สลัฟพูด
สลัฟท่านหนึ่ง หัวหน้าใหญ่เหมือนกันเลยนะอาจารย์ชริฟคือท่านอบูฮาติมมุฮัมมัดอิบนุอิดริสอัลรอซี
อิหม่ามรอซี
อิหม่ามรอซีอบูฮาติมอัลรอซีเป็นนักหะดีษนะเป็นผู้ที่ซุนนะห์ทั้งหลายเป็นหนี้บุญคุณท่านเพราะท่านเขียนประวัตินักรายงานหะดีษ
อ๋อประวัตินักรายงานหะดีษ
ให้เราใช้กันมาอยู่ในฮิจเราะห์ที่ 195 ถึง277ท่านพูดว่ายังไงอาจารย์ชริฟอิหม่ามลาลิกะอีรายงานคำพูดท่านมา
โอ้สลัฟชัวร์เนี่ย
ท่านพูดว่ายังไง อะลามะตุอะฮลิลบิดาอิ อัลวะกีอะตุฟิลอะฮลิลอัซร ท่านบอกว่าพวกที่หนึ่งนะสัญลักษณ์ของพวกบิดอะห์นิยม
อุตริ
อุตรินิยมต่อเติมนิยมเนี่ย คือการเหยียดหยามดูถูกดูแคลนอะห์ลิลอัซัรนักหะดีษ
น่า
สลัฟที่เป็นนักหะดีษจริงไหม
อืม
พวกบิดอะฮ์กลัวพวกไหนสุดพวกบิดอะฮ์ไม่ได้กลัวนักฟิกนะกลัวนักหะดีษ
เพราะว่าหะดีษจะเป็น
เพราะนักหะดีษฟันชั่ว อิบนุอุมัรอ้างว่าอิบนุอุมัรทำเมาลิดทำอะไรบิดอะฮ์ไม่ใช่ดออีฟเมาดัวเก
ได้ไม่ได้ อ่า
ก็เลยด่าพวกอะห์ลุลหะดีษด่าพวกอะห์ลุลอัซัร
อืมเพราะว่านักหะดีษเนี่ยเขาจะชั่วชั่วชั่วใช้ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เขาจะตัดสินได้ง่ายเลย
จริงไหม ใช่ ใช่ อีกพวกหนึ่งจริงๆมีหลายพวกผมจะพูดพวกหลักๆที่เรารู้จักกัน
อืม
อาลามะตุลญะฮมียะติตัสมียะตุฮุมอะห์ลัสซุนนะติมุชับบิฮะ
อืม
สัญลักษณ์ของพวกญะฮ์มียะห์ญะฮ์มียะห์คือพวกที่ชอบปฏิเสธตีความ
ลักษณะคุณลักษณะ
ลักษณะของอัลลอฮ์
อืม
คือด่าพวกอะห์ลิซุนนะห์ว่าพวกมุชับบิฮะห์ให้อัลลอฮ์มีร่างกายเหมือนรูปเหมือนร่างกับมนุษย์
อืม
ใช่ไหม ดูนะ แล้วก็ท่านก็พูดว่าอาลามะตุลกอดรียะห์
อืม
ตัสมียะตุฮุมอะห์ลัสซุนนะติวัลญะมาอะห์ อัลมุญับบิเราะห์
อืม
คือพวกกอดรียะห์พวกที่เชื่อว่าอัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ก็ด่าอะห์ลิซุนนะห์ว่าเป็นพวกที่เขาเรียกไม่มีเสรีภาพทางความคิด คือไม่มีเจตนารมณ์เสรีเลือกไม่ได้อัลลอฮ์ยัดเยียดให้หมด
อ๋อ อ๋อ
คือล้อเลียนอะห์ลิซุนนะห์แล้วก็อีกพวกหนึ่งอาจารย์ชริฟอาลามะตุรรอฟิฎะห์
อืมอืม ชีอะห์เหรอเนี่ย
ตัสมียะตุฮุมอะห์ลัสซุนนะตินาซิบะห์
แปลว่า
สัญลักษณ์ของพวกรอฟิฎะห์พวกชีอะห์
อืม
คือการที่พวกชีอะห์เนี่ยให้ชื่อให้นามแก่อะห์ลิซุนนะห์ว่านาซิบะห์ศัตรูของลูกหลานนบีพวกไม่เอาอาลีพวกไม่เอาลูกหลานนบี
ตรงเลย
ตรงจริงไหม
ตรงเลยที่สลัฟพูดว่าเนี่ยเราโดนหมดเลย
มีไหมสลัฟบอกว่า ศัตรูอะห์ลิซุนนะห์คือพวกไม่พัฒนาเศรษฐกิจ
ไม่มี เพราะฉะนั้นสลัฟจึงให้ความสำคัญต่อหลักอะกีดะห์เป็นอันดับแรกเขาไม่สนใจเรื่องการพัฒนาอะไรทั้งสิ้นเพราะการพัฒนาสุดท้ายมันทำให้มนุษย์พ้นจากไฟนรกไม่ได้
ใช่ เนี่ย อืม อืม
มันทำให้มนุษย์พ้นจากความหลงผิดอันนำไปสู่ไฟนรกไม่ได้
อืม
แต่การพัฒนาผมได้พูดอยู่เสมอว่าคนในสังคมมุสลิมแบ่งเป็นสองกลุ่มอุลามะผู้รู้ที่จะต้องปกป้องอิสลาม
อืม
สอนอิสลามในยามที่มี ภัยมีเชื้อโรคมีภัยคุกคามอะกีดะห์ของสลัฟ อุลามะจะต้องทำหน้าที่ให้ถูกโดยไปปกป้องอะกีดะห์อันบริสุทธิ์ที่ถูกคุกคามจากกลุ่มบิดเบือนทั้งหลายทำหน้าที่นี้เป็นหน้าที่แรก
อืม
และการสอนอื่นๆค่อยตามมา นี่คือแนวทางของสลัฟไม่ใช่ไปสอนเรื่องฟิกเน้นเรื่องปฏิบัติกันแต่ปล่อยปละละเลยอะกีดะห์สลัฟให้ถูกโจมตีถูกทำร้ายซึ่งถ้าคนที่ปฏิบัติฟิกอย่างถูกต้องตามแนวทางสลัฟแต่ถ้าอะกีดะห์เพี้ยนเนี่ยไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นต้องไปปกป้องผู้รู้จะต้องรู้หน้าที่ว่าอะไรต้องทำก่อนทำหลัง
อืม
หรือทำพร้อมกันแต่อะไรต้องเน้นมากกว่าให้ความสำคัญมากกว่านี่คือคนกลุ่มหนึ่ง
อืม
คนกลุ่มที่สองคือคนกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่อาจารย์คนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะไปจัดตั้งองค์กรพัฒนาสังคมมุสลิมทำไปเลย
อืม ทำไปเลย
ไม่มีปัญหา
อืม
ไม่มีปัญหาเลยแต่
แล้วการพัฒนาองค์กรสังคมมุสลิมจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของบรรดานักปราชญ์ที่ยึดมั่นอยู่บนหนทางสลัฟ
อีกทีหนึ่ง
เพราะไม่งั้นพัฒนาไปพัฒนาแล้วไปเข้าชีอะห์พัฒนาไปเข้าบิดอะฮ์อีก
เอาละสุดท้ายต้องถูกสลัฟคุมอีกทีหนึ่งคุมใช้ให้สลัฟคุมเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่มันบิดเบือนทั้งหลาย
หมดเวลาอาจารย์ชริฟ
ปัญหาจุดปัญหาก็คือไม่เอาสลัฟอีกแล้วขอจบไปเพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์